ใกล้จะเลี้ยวแล้ว
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี
ต่อไปยอด
เมื่อยแล้วบ่
สาธุ
โอ้ยมาซ่าแน่
สวัสดีครับผู้ชมกันดีแห้ง
สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เป็น
ชวนเอาเด็กๆมากับบ่มานำน้องนัชชาน้องเนยน้องหลีดเด่นอยู่ที่อากาศมันร้อน
บุญเด้อ อยู่ธุรกิจ ยอดที่หก
เข้ามาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
ยอดที่หกที่มีนามว่าสุภัตตา เกียงวาปี
มายกยอดโซฟาพี่น้อง อยู่วัดบ้านนาโมงเนาะ
ก็เป็นเจ้าภาพเฮาอยู่ทั้ง
ได้สิพาพี่น้องเลาะ
รัฐ ประเทศไทยเนาะ
วงหมอลำเรื่องก็มาเลยพี่น้อง
อยู่ประเทศไทยเพิ่นก็มีศรัทธามา
หมอลำเรื่องก็มาแล้ว
ตอนพี่ตอนน้องที่บ้านนาโมง
มาสา
ด้วยสายพี่สายน้องสาย
มาสาก็หมู่
แฟนคลับเนาะแฟนคลับของทีมงาน
สุดท้ายแล้วบ่นี้นะ
ของนาโมงเฮานี่แหละเนาะ
แจกแล้วเบิดแล้ว
ปีหน้ามาสุภัตตา
ฮัลโหลฮัลโหล
เกียงวาปี
คนหลายๆพี่น้องเอ้ย
นะ โอ้ยจะอ่อน จะเจ้าปอนนั่น ทงปัจจัยเด้
เนาะพี่น้องป้องไปก็ไม่ว่ายอดที่6เนาะไม่ว่ายอดที่ 6 ด่านบุตรวีเพิ่นโตโลโบข่าว
กำลังแจกของพี่น้องเอ้ย ยามินี่ ป้าบ่แม่นเบิดแล้วบ่
อันไผบ่หันมาหรือว่ามาใหม่
เหลือแต่น้ำพี่น้อง
จะเขี่ยวมาเขี่ยวมาตอนนี้เด้อยังทันยังทัน จะมา
โด
เออ
ผู้ใดว่าท่านจะปอนกามาเนาะ
ปอนปอน
เบิ่งสิปอน
เออ
ปอนปัจจัยขึ้นสู่สวรรค์
เออ
เอาปัจจัยดีให้ท่านก่อนมื้อนี้ให้ท่านก่อน เมื่อวันจันทร์จะเอาขึ้น800 ล้าน <laughs> ไอ้มื้อนี้ก็พอกันบักของเสียเข็นก่อน ให้เศร้า
ปอนก่อนพี่น้อง
ไอ้เสียของ
ยกยอดโซฟาพี่น้อง มาทันยอดที่6
สาธุ สาธุ ยอดต่อไปยอดุที่เจ็ด
สาธ
ยอดที่เจ็ด มีสื่องานนามว่าสุวิสายผู้บังไข
เรือยอดที่ 7พี่น้อง
และแม่พุทธา เนาะ ของแท้ละบาทเนาะ เป็นเจ้าภาพครับ เอาห่วงยังก็แล้วแต่เด้อในจิตใจคือพวกเราเนาะ นางสุวิสายผู้บังไข เชิญ หกยอด ตั้งสติสมาธิดีๆเด้ออธิษฐานดีๆเด้อ
เหลืออยู่3ยอดพี่น้องเอ้ย มาทัน
ยังลงมาอีกลงอีกมันสูงโพดยังลงมาอีก
ไปป่อนก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
อันน้อยไปที่บอลปัจจัยเลยขึ้นไปเท่งกันแล้ว เอายอดที่เจ็ดเชิญบอลมานี่ เชิญบอลเอง
จังเลย
ไปบอกที่ต้นเด้อเงินถือมาบ่อยเมื่อเด้อมื้อนี้เด้อ
ป่อนเงินก่อนพี่น้อง
บ่อยเอาเงินเมื่อ ให้ปอนอยู่นี่เบิดซะก่อน ให้มาให้ท่านก่อนมื้อนี้
ป้าโถห่อนโหดโห
มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์มื้อให้ท่านของบ้านนาโมงและบ้านอ้อมคางกลุ่มวันที่7กลุ่มวันที่8และเมืองสองคอน มาเมืองใกล้เคียงก็มีศรัทธามาร่วมมื้อนี้เนาะ ต่างเมืองก็มี เรือเสียวสองตื้อหรอเอาเงินกีบจ้ะ
ใกล้สิยกขึ้นแล้วพี่น้องมาเนี่ย
เอาเดินเชิญเชิญ
เอาเงิน ของเฮาบ่ ของเฮาแท้ อ่ะ ขึ้นไปแล้วพี่น้องเอ้ย สาธุเด้อ ปาดความฮ้อน
นั่งแล้วไหวขาถิ่มโลดแล้ว มันกวาง
ฮ้อนโพดฮ้อนโพ
ผ่านไปแล้วสี่ยอด
เหลืออยู่สองยอดพี่น้อง
ยังสองยอดสุดท้าย
คนก็หลายหลายแต่ว่าอากาศร้อนแห้งพอ รอบ
ยอดสองยอดสุดท้ายเนาะที่แปดที่เก้าเป็นศรัทธาของ ครอบครัวทานรับประกรณ์วิไลพร อันนี้ก็มีเงิน มีรางวัลเนาะ ทางในวัด
ยกยอดโซฟาพี่น้องเป็นงานบุญ
ของวัดท่าก็อยู่ที่ท่าก็เย็ด
ปางสุดท้ายมั้งของบ้านนาโมง
ถือว่าทาง รับประกรณ์นี่
แต่สุดท้าย
ทางอาจารย์ตาย เป็นเจ้าภาพเนาะเป็นไงเนาะ เอาเชิญบอลยอดที่แปดบัดนี้
ไปปอนเงินอีกพี่น้องเอ้ย
สปอนเด้ ยอดปอนเด้อปอนเด้อ ทำมือได้คอยว่ายอดที่เก้าในก็ยอดสุดท้ายแล้วบัดนี้คือเจ้าเตรียมโลดนะ
แม่น
พี่จะได้ก็วางลงวางลงเลยมุมอันยอดที่เก้านะ โอ้ยสาธุนำ
มันจะกรีดนี่
คอยสิมีเซอร์ไพรส์อยู่สิมีเซอร์ไพรส์อยู่ คอยสิมีเซอร์ไพรส์อยู่ ว่าบ่ทันได้บอกว่าเป็นหยังสิมีเซอร์
เรือยอดเดียวสุดท้ายพี่น้องเอ้ย อากาศมันร้อนแฮง สาธุ
<laughs>
มีเก้ายอดนะทั้งเบิด
บ่แม่นแต่ผู้บ่มีแต่ผู้หนุ่มๆที่ทางเทิงนะ ผู้เทิงกับพ่อคือกันได้ผู้เทิงก็ได้
คน
เอาเตรียมตัว ยอดต่อไปอีกเป็นยอดที่เก้ายอดสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้
ยอดสุดท้ายแล้วเตรียมป้อนเงินอีกพี่น้องเอ้ย
ย ถ้าไปบ่ได้ป้อนยอดนี่เลย จะบ่ได้ป้อนแล้วบัดนี้ บ่ได้มอบเด้อตอนนี้เด้อ ตอนนี้แล้วสำเร็จ บ่เป็นหยังดอกสำเร็จ
อ่ะ ไปก่อน
เอาให้เวลาเต็มที่ยอดนี่ให้เวลาเต็มที่
ยอดที่ 9
บ่ได้เว้าได้ฟังเป็นประการใดละยอดนี้ เห็นทุกคนก็จะติดตามก่อน
เนาะป้าไว้นะพ่อ <laughs> พ่อเอา
<laughs> อันไปอายุไป40ตอนนี้ และจะได้บวกเติมอีก10 ปีเป็นอายุ50บ่เป็นเอาได้
ก่อนทางนี้นะคะ
เติม เติมบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเติมบุญ เติมบุญแหละเนาะ เติมบุญยอดเติมโชคเติมลาภเติมทางเติมดี มีแล้วมีเอกมีแล้วเติมมีรวยเติมรวย อันนี้ยอดเติมยอดแถม ยอดทางยอดมีโอ้ยแย่ๆกันแย่ๆกันพี่น้องแย่ๆกันสิเป็นลมสิเป็นลม
มันห่อนเลยอาจารย์
เป็นลมแล้วผู้บอลเงินก็ได้ ยอดทางยอดมียอดเกินยอดเกิน ยอดนี่ยอดวิทย์นี่วิทย์ศิล ยอดนี่เอาเงินเอาซ่านเอาดินเอาดอนเอาพวกหังพวกมีมหาเสพเสกัว ยอดเอาผัวยอดเอาเมีย ไผบ่ให้มีสายแน่นก็เอายอดนี่แหละให้มันได้สายแน่นเด้อ ไม่ห้างไม่ไม้ก็จะเอายอดนี่แหละ เอาโลดให้มันแล้ว ซอยกันหาเงินเอาอะไรมาซอยกันหาเงิน ยอดถึงเลขกับยอดนี้นะ สุดท้ายวันลงไปเลยพ่อวันลงเลย
ยอดสุดท้ายแม่น
พุทธมาที่7เฮานี่โอ้ยบริขานจักบ้านได้เป็นยังไงมากวัดทุกบ้าน
เย็นเลยบัดนี้
ทางนี้ก็น่าไว้ฟังโลสองคน มีบ้านได้ไหนก็มานี่ นาโดนาจารย์ โอ้ยคำว่านาโดนาจารย์นี่ก็ กับบริยากแหละนาโดนาจารย์นี่ก็ได้ คนเมืองเสมทองตะกี้ ตอนนี้ก็ใช้เลือดคือเก่า ยังนอกคิดถึงอยู่ได้ ยังที่พยายามอยู่นะอยู่ในจานนี่ ปอนเต็มที่เลยมันนี่ปอนเต็มที่เลย เอาโชคเอาลาภเอาหังเอามีพี่น้องเอ้ยมาในที่ทอง
เย็นชุ่มฉ่ำเลย
เมื่อนี้ เนาะ ขอบใจท่าน
ถูกพี่น้องเอ้ยคนหลายเลยผม
เอาให้มันแตก อันนี้สารทางที่บ้านนี่ ยอดชุดท้ายนี่ยอดชุดท้ายไหน
หลายแฮง อ่ะใกล้เสร็จ
ขอให้
คนหลาย
บานี้ขอให้มันพ่อแม่ครูอาจารย์ ได้มาพรบานี้พรน้ำ ญาติโยมของเรา เพื่อสิริมงคลบานี้เนาะพรได้บ่เอามาให้แล้วบ่ เอาให้แล้วเนาะ
อ่า อ่า
เอาหนึ่งสองสามสาธุ
สาธุสาธ
สาธุบานี เด้อ โอ้ยสอนนี้
นี่พี่น้องสิขึ้นแล้ว สาธุ อ๋อ สาธุ
ตัดนี่ไอ้ตัดเอานี่
สาธุ
ตัดแล้วเลยเขาจะบอกตัด
บุญคำนำสู้เนาะพี่น้อง บุญหอดยอดเทิงเฮาก็จังได้มาทัน สาธุ สาธุ
โอ้ย แต่ละคนจะมาทำบาปเป็นยง
บุ ญหอดจอดถึง
ขึ้นสู่สวรรค์ยงปัจจัยที่พวกเจ้าทานมามื้อนี้
ไปพี่น้องมาเลย
ผู้สาวผู้สาวผู้เด็กผู้น้อยผู้ผู้น้อง
ตัดตัด
ใส่แก้วผู้ชาย
ป้าโถ ดึงหอยผีได้เสือกนะพี่น้อง
โอ้ยพักบ่บาทนี่
ทั้งนี้ทั้งสนทั้งปลาย
อย่างนี้นาจะไม่เห็นเต็งๆอยู่บาทนี้เนาะพี่น้องเนาะ สง่าราศีแท้ๆ
เอา
ขอขอบใจเด้อ ทาง
ใครก็อยากได้วันนี้
ผู้มาหัวเบิดทุกบ้าน ทางมือแรงก็จะลืม
โอ้มีเล็กกับไฟ
ไปที่รอเดินวัดจังหน่อยเห็นไหม
ถ้าก็อยากได้อยู่
น้ำเรื่อง คณะดัง
ทำบ่
คณะบวนเพื่อนส้มพี่น้องเลย เสือกเบิ่งเสือกเบิ่งเสือกเหลือเราบอกได้อะไร เอา
เอาพวกเขามาญาติกันบัดนี้
ต้องแสดงไปให้เขาแสดงอีกไม่ใช่อะไร
ใครก็อยากได้บ่ให้แหน่ ให้เฮาแหน่
โอ้ยสุดท้ายสุดท้ายนะสุดท้ายเลยทุกคนนะ
ให้เฮาแหน่
เอาพูดอะไรเอาพูดอะไรเสียชาวว่าพี่น้องเลย
<laughs> นี่ได้แล้ว
ไปเป็นสิริมงคลในครอบครัวไปผูกงัวผูกหม้อ
ได้มาหน่อยหนึ่งพี่น้อง ถ้าว่า
ไปผูก เพื่อนผูกซ่าน
ไปผูกเพื่อนผูกซ่านเพิ่นว่า
ผูกคอผูกแขนก็ได้ได้ เสื้อสีมงคลไปก็ยังได้เนาะ ว่าปันกันเด้อ
ยอดโซฟาพี่น้องเก้ายอด
เจ้าภาพเนี่ยเก้ายอดเนี่ยปันกันคนละเม็ด ญาติเพิ่นบ่ได้เพิ่นเสียใจ
วัดบ้านนาโมง
ท่านแลมาฮอดนี้เนาะที่ว่าที่ทางการ ศาสนาพวกเฮาได้สำเร็จลงด้วยความจบงาม ได้ความเป็นสิริมงคลสุดยอด
หมอลำเรื่องกำลังตั้งห้าน
พวกเฮาก็ ภาคภูมิใจหลาย ทางคณะเมืองพวกเฮาก็ดีใจหลายที่ได้มาเว้าที่ได้มา รวมน้ำพวกทานที่ได้มาเห็น
ผู้ใดยาวก็ยาว
ความสามัคคี เห็นใบหน้าใหม่ของ บ้านนาโมงเห็นความสามัคคีอัน เตรียมล้นเนาะเห็นความสามัคคีของชาวพี่น้องอยู่ต่างประเทศ เห็นความสามัคคีของ ทีมงานเพื่อนฝูงมิตรสหาย
โอ้คนหลายอีหลี
ขอ อนุโมทนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกอาจทุกองค์ที่ได้มาร่วมนักหน่อยเด้อ
ฮัลโหล โดย ฮัลโหล
ขอขอบใจทั้งท่านเจ้าเมืองไส้ภูทอง
นะ
พร้อมทีมงาน ขั้นสูงที่ได้มาเสียสละเวลาไปร่วม ขอให้การนำขั้นสูงคือท่านเจ้าเมือง อยู่ดีมีแห้งพลามัยสมบูรณ์ ที่นำพาเวียกงานขั้นเมืองขั้นแขวง
แจกน้ำบัดนี้พี่น้องเอ้ย
จึงมาซอยมาสู้ให้ทิศชี้นำให้บ้านให้เมือง
อากาศมันร้อน
สร้างความเข้มแข็งตลอดไปสาธุ จบแล้วบานี้
ฮัลโหล ฮัลโหล
คือฝนอยากตกบัดนี้
ฮัลโหล 1 2 3เนาะเธอว่าอนุกรรมการเฮาก็อยากให้มาทางนี้เด้อเนาะ
ขายดี
มากวดการนำกันพี่น้องก็หลายคนแน่
ครับเงินครับเงิน
ผู้รับผิดชอบเนาะแม่ซุ่มแม่บ้านเตียงและก็
เงินหลายครับ
หลายคนพี่น้อง พอคำโก้เด้อเนาะอยู่ไสกา มาห่วมกวดเงินคือกวดคำนำกัน
ได้มาหน่อยหนึ่ง เสือกพี่น้อง
เป็นแล้วแต่ก่อนก็ยังบ่ได้กินเนาะ
เบิดเลย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศไปเพียงเท่านี้ขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนนะที่เขามาหับชม
ทานที่เหล่เนาะ
เป็นกำลังใจมาโดยตลอดพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้
หรือว่าทานผสมเนาะมาทั้งทีเด้อ
อ